โอเค สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราจะมา ถ่าย รูปอีกมุมหนึ่งนะครับ จากเหวนรก ทางด่านเนินหอม นะครับ มุมมองนี้ แบบไหน ซึ่งจะ
โอ้ย
ซื้อมา ใจกล้อง
เดี๋ยวรถเป็นไรบ้างเนี่ย หน้าแหกเลย
อ๋อ
โอ้โหน่าสงสารว่ะ
เมื่อกี้น้องนี่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตรงนี้ทางลงระยะทางจากนี้ ไปถึงปราจีนประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ จากปราจีนไปบ้าน ห้าสิบกิโล ห้าสิบ หกกิโล นะครับหกสิบกิโล วันนี้อากาศดีมากเย็นสบาย เฉย มีเรื่องจะบอกนะถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวหน้าฝนนะครับ ขอให้เตรียมเสื้อกันฝนไว้แล้วก็ไม่ต้องกลัวฝน ฝนมันจะตกก็ไปเลย บางทีมันไม่ได้ ตกทุกครั้งหรอกถ้ามันตกก็ลุยเลย ใส่เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนสักตัวเสื้อกันฝนให้ดีสักหน่อยนึงนะครับ เสื้อกันฝนที่ผมใช้อยู่ยี่ห้อซูไลเต้ชุดหนึ่งประมาณเจ็ดแปดร้อย ผมว่าใช้ดีมากลุยฝนได้ อย่างเดียวคือหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมัน น้ำมันเข้าคือถ้าตีแล้ว โค้งไปโค้งมา นิดนึง ปิดหมวกก่อนเผื่อเสียงออกมาจะได้ ชัดเจน รู้สึกว่ากล้องเนี่ยจะขวาง จะขวาง ตรงนะครับทุกคน ขวางแนวลายโค้งที่เราจะ
ตาลายก็กล้องเหรอ
จะ
ตอนตรงๆไม่เท่าไหร่ตอนโค้งเนี่ย
ตอนโค้งกล้องมันจะกวาด กวาดไปกวาดมาถ้าทางตรงเราก็มอง ผ่านไป แต่ว่าทางโค้งกล้องจะมา วาดใส่หน้าเรา นะครับ อันนี้เป็นภาพถอยหลัง <laughs> แล้วภาพถอยหลังโดยถ่าย
ดูป่าด้านหลังเลย
ย้อนหลัง นะครับเห็นคน นั่งคนซ้อนอยู่ด้านหลัง เมื่อกี้นี้ เกิดอุบัติเหตุได้ไงขี่เร็วหรือเปล่า
เพราะว่าเกี่ยวกัน
เนี่ยอ๋อเฉี่ยวกัน วันนี้รถเยอะด้วยใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ก็เยอะ
มอเตอร์ไซค์เยอะวันนี้ ตอนนี้ทางช่วงนี้จะเริ่มเปียก นะครับ ทางเปียกผมจะไม่ค่อย ขี่เร็ว กลัวลื่น นะครับแต่ยางผมดีนะนะครับยางพีเดลี่ ยางพีเดลี่ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าดันหลบงวดที่แล้วโอ้โหลื่นมากเลยแต่ดันหลบถูกยางหลัง สามพันห้าร้อย เอง ลื่นนะครับ แล้วคิดดูถนน เป็นตะไคร่สีเขียวอ่ะมันจะลื่นไหมผมอยากรู้นะครับทุกคน <laughs> ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับแต่ตะไคร่สีเขียวบนถนนเนี่ย แล้วก็จะตะไคร่อยู่บนโค้งนี่เป็นไงมีตอนนี้เปียก ถนนเปียกเลยนะบอกไว้ก่อน
มันชื้น
นะครับ พื้นเปียกเลย แสดงว่าบริเวณนี้ ฝนตกชุก มีน้ำฉ่ำตลอดเนี่ยแทบจะไม่แห้งเลย ตะไคร่ขึ้นถนนนะคิดดูแล้วกัน ฝนเยอะขนาดไหน แล้วมีคนเขาลื่นกันไหมเนี่ยอย่างในปั๊มปตทนะ ฝนตกนี่ผม แค่เดินยังลื่นนะนะครับใครเข้าปั๊มปตทให้ระวังด้วย หน้าฝนนั่นแหละครับ บางปั๊มเขาจะ ขัดมันไงเป็นมาตรฐานของเขา ลงเรื่อยๆทางลงด้านนี้ก็จะ เป็นแบบแนวโค้งไปโค้งมา เนินน้อยๆนะครับ
ป่าอย่างเดียว
ไม่มีโค้งหักศอกโหดๆแล้วก็ ไม่มี ขึ้นเขาชัน เขียวผมชะลอ เนี่ย เขียวเลย มีความ ระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือว่าขี้กลัวก็ไม่รู้ น้ำมันหมดไปครึ่งถังแล้วทำไปเล่นไป นะครับ เพราะน้ำมันถังหนึ่งพัน ห้าร้อยเนี่ย ประมาณสามสิบกิโล สุดๆเลยนะ แต่ตอนนี้วิ่งมาประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า อ้อมมาทางวังน้ำเขียวขึ้นทางด่าน ฝั่งเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ฝั่งทางช่อง ครับ แต่ขึ้นทางนี้ใกล้ แต่ว่าเราก็อยากจะไปดู วังเขียว คาเฟ่เปิดใหม่เยอะมากนะครับ ถนนก็ทำดี วันนี้ไปกินข้าวที่กลางทาง อร่อยมาก อร่อยจน เรากินไม่หมดเราต้องขอถุง แม่ค้าใส่กลับมาบ้านเลย นะครับ อีกเดือนหน้าก็ฝนจะ น้อยละ ก็เป็นสวรรค์ของชาวมอเตอร์ไซค์ ที่จะ ออกทริปกัน บางคนหน้าฝนไม่กล้าขับเลย ขี่เพราะหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่ผมไม่สน มีเวลาเมื่อไหร่เป็นไปอ่ะ เพราะว่าเวลาเรา เลือกไม่ได้ แต่เดือนพฤศจิกา ลาพักร้อนได้แล้ว ต้อง
ตุลาลาได้แล้วเนี่ย
ตุลาสามสิบตุลาวันของปีเก่า
เหรอ
หนึ่งพฤศจิกาจะเป็นปีใหม่ จะเริ่มลาพักร้อน ปีใหม่ได้ ต้องลาไปเที่ยวเหนือ ที่เล็งๆไว้ก็มีหลายที่นะ อันนี้ มีแผนจะไปเที่ยว จังหวัดน่าน นะครับทุกคน พยากรณ์อากาศ สิบสองตุลา สิบสามตุลาบริษัทหยุดหนึ่งวัน เดี๋ยวจะลาสักหนึ่งวัน จะเห็นจักรยานเข้ามาขี่พิชิตเขาใหญ่กันเยอะเลยนะครับ คนที่จะมาขี่บนเขาใหญ่มีประเภทแบบมืออาชีพแล้วนะครับ จักรยานคันหนึ่งเป็นแสน พวกมือสมัครเล่นไม่ค่อยมีแน่เลย เนี่ยดูไปไงแต่ละคัน ตัวถังคาร์บอน อย่างดี ยกนิ้วเดียวลอยอ่ะจักรยานเขา เบามากเนี่ยดูตัวถังเลย ดูทรงแล้วแบบเบาสุดๆ ผมเคยอยากได้จักรยาน คาร์บอนเหมือนกัน เดี๋ยวเกษียณแล้วคงต้องจัดสักคันหนึ่ง เสือหมอบ ไม่แน่ใจเมื่อยเปล่า ใกล้ถึงด่านแล้วนะครับทุกคน อีกประมาณไม่เกินห้านาทีจะถึงด่าน เดี๋ยวถึงด่านเราก็จะปิดคลิปนี้ ระหว่างน้ำตกเหวนรกมาด่าน คาดว่าใช้เวลาประมาณสิบห้านาที memory เต็มพอดี ยาวขนาดนี้ผม ไม่มีหนทางตัดต่อไม่มียาตัดเครื่องมือไม่มีพอ เขาถ่ายเรียวๆไปเลย ได้ เสียงแบบไหนเอาแบบนั้นอ่ะถ้าจะมาใส่เพลงเขาคงจะใช้เวลา ตัดต่อนานโหลดนาน โหลดนานแล้วโปรแกรมไม่รู้จักว่าใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อ ตอนนี้ใช้ CapCut ตัดในมือถือก็ได้ เล็กๆ แดดออกแล้วครับทุกคน
เย็นๆเหรอ
เมื่อกี้ทำท่าฝนจะตก อันนี้ลงเนินยาวๆเลยด้านนี้แทบไม่มีเนินให้ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าข้างหลังเราเนี่ยเป็นภูเขาสูง หลักกิโลเมตรบอกอีกยี่สิบสองกิโลเมตรถึงตัวเมืองปราจีน แต่ผมคิดว่าอีกประมาณห้านาทีจะถึงด่าน ด่านเนินหอม แรง กันสั่นของ GoPro Hero Black สิบสองเนี่ยนะครับ ได้ประมาณไหนไม่ทราบ เดี๋ยวลองมาดูภาพกัน อย่าง ไฟล์ที่ถ่ายประมาณสิบห้านาทีเนี่ย คิดว่าน่าจะต้องโหลดหลายชั่วโมง ถ้าเน็ตไม่แรงพอยิ่งนานเลย ต้องเน็ตแรงเลยถึง ให้ถึงแล้วนะ มีลูกระนาดอยู่ถึงแล้วครับทุกคน ด่าน
เดี๋ยวเพิ่งติดไปออกไปติดข้างนอก
ทางลงทางออก
จะได้เห็นด่าน
ลูกระนาด โหดโหด
โอ้ย
เราจะดูไอ้ ขาวแดง ถ้ามีป้ายขาวแดงจะไปขายข้างหน้าเหรอ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี ป้ายขาวแดง ปกติมอเตอร์ไซค์ให้ไปช่องซ้ายนี่เหรอ ฮะ
ไม่รู้
ยังไง
ไปเถอะก็ได้แล้ว
เขาไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้เรียก
มีหมามีหมา ทุกคน เดี๋ยวจอดก่อนเก็บกล้องก่อน
ไหน
ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน
ไม่ ไม่เจอสองคนนี้เนี่ย
อ่ะ
<laughs>
ตกลงน้องกลับทางเดิม
เออต้องก็ตามขึ้นมา
เอาลง
ลงด้วยเหรอ เก็บของเหรอ
ลง สอง เจออีกแล้ว สรุปว่ากลับทางเดิมละ
<laughs>
เออเนี่ยไปนี้ฮะอืมผมเคยไปนี้ เก็บกล้องก่อน